ก็ต้องสวัสดีอีกแล้วนะ วันนี้ <laughs> ก็อยู่กับผมนะฮะเคซี่รีวิวของนะฮะ ในหน้านี้ไม่ใช่หน้าผมนะฮะ ซึ่งเป็นหน้าหัวไข่รีวิวมารีวิวขนมฮะนี่แขกรับเชิญนะฮะ อาโนนี่ โอเคฮะเขาคือรายการอะไรนะฮะ
FOKG ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ใคร
โอ้ย
โพล่าเองนะที่ผมไม่รู้จัก เนี่ยวันนี้เขาจะมารีวิ
หน้าเหมือนปื้ม
วนะฮะ คือขนมอะไรครับ
มันคือขนมอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ใคร
โตเกียว
ไงครับ
แต่เรามารีวิวสไปซ์ไหมครับ
มันไม่
ผมเห็นคุณอิงคุณฟ็อกเกมเมอร์ทีวีกินสไปซ์ครับ
แก่ครับ
กินหนมอยู่เว้ย
นะครับ
นี่ครับเราจะมารีวิวนะครับ ขนมชื่อโตเกียวดิฟครับ
โอ้มาจากโตเกียวนะฮะ
เขาบอกนะใส่หน้ากากกินหนมโคตรลำบาก
ใช่ครับ
คือมันต้องยัดเข้าไปแล้วปากมันอยู่ด้านบนน่ะ
หอมมากหอมป่ะ
หอมครับ
เพราะเป็นเหมือนแครกเกอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันจะเอาแบบ
ใส่ลงไปเลยเออกินแบบอ๋อลงไปเอาตกพื้นเลยเอา สวยแล้วไงเอาหยิบยังไงเนี่ยเอาไม่ต้องหยิบเดี๋ยวก็หยิบไปทาง
นี่ครับ
โอ้ยได้กินไหมเนี่ย
อะไรวะอะไร
สุดยอด
รสชาติเป็นไงฮะรสชาติเป็นไงครับช่วยอธิบายหน่อยฮะ
เหมือนขนมปังน้ำตาลบ้านเราเลยครับ
เรียกรสต่ำเลยนะ
ราคาต่างจากขนมปังบ้านเราเท่าไหร่อะ
เออของอะไรเท่าไหร่ครับ
เออ
ผมไม่รู้ เพื่อนยาผมมาบอกซื้อมาให้ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะตัดกินทั้งหมดนะฮะ มันนิ่มหรือกรอบครับช่วยอธิบายด้วยนะฮะ
บอกเหมือนขนมปังทาเนยบ้านเราไงนี่มั้ง
ดูหน้าอีกไม่น่าจะอร่อย
<laughs> ดูหน้าดิอ๋อ อร่อยอะฮะ
นะฮะ
ไปจริง
สามารถ
ไอ้อิง ระวัง ระวังพ่อปิดคอมนะเดี๋ยวมือค้างไอ้อิงไง
กินบ้างดิกินบ้างกินบ้าง
อิงกินดิ
กินบ้างอ่ะเอา
มารถ
ขอบใจมากโอ้โหขอบใจขอบใจ กินดิ มันจะกินยังไงเดี๋ยวอ๋อ
โอเคครับสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ร้านตามสะดวกทั่วไปครับ
นี่
ร้านยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับร้านสะดวก ซื้อที่โตเกียวครับ
โตเกียวที่ไหนครับ
เซเว่น
โตเกียวมันก็มีเยอะนะครับ
โอเค
ไม่ก็ช็อปขนมญี่ปุ่น
เซเว่น
โต
โอเค
โตเกียวหน้าเซเว่นครับ
แล้วนะฮะ
เกียวแล้วเซเว่น
หรอ
ก็โตเกียวที่เขาพับเศษไส้ไง
อิงก็จะมารีวิวขนมนะฮะเอาเลยอิงรีวิวเลยครับ
หรอวะหรอวะอ๋อ
อิงรีวิวเลยรีวิวขนมเลย
ขนมบ้าอะไรเนี่ยตามร้านค้าทั่วไปยังมีเลยเนี่ย
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็จบไปด้วยใบหน้าที่สุดหล่อเหลาของปัดที่กินขนมปังนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวกินแป๊บซี่ก่อนแป๊บนึงแป๊บซี่แป๊บ
สำหรับวันนี้นะฮะก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ